ขายของอยู่ที่นี่เขาขายของอยู่ตรงนี้ ผม ครับผมเมื่อคืน
ต้องขู่นะว่าวันนี้ต้องได้กินนะบอก
เมื่อคืนแยกกันเลยว่า
ตัวยางเลยแม่
คุณต้องไปร้านเจอยู่ร้านเจปิด ผมก็เลยแต่ว่าผมไปได้ปลาซาบะมาจากตลาดก็เลย แวะเขาร้านค้าซื้อปลากระป๋องต้มยำเลย อ้าวแปมจะไม่ได้ไงแปมชอบไปกินร้านเจอยู่ ร้านเราเราการันตีความอร่อยนะฮะ ร้านนี้ผัดไทยแท้ๆนะฮะผัดไทยของคนภาคกลางนะฮะ แต่ว่าบ้านเราเมืองไทยมีทุกภาคนะฮะสามารถทานผัดไทยได้ทุกภาคนะฮะคนภาคไหนก็สามารถทานได้นะฮะ ผัดไทยผู้ว่าถิ่นกำเนิดอยู่ที่อุดรนะฮะ แต่เป็นสูตรของทางภาคกลางนะฮะ บางคนอายุจะสามสิบแล้วเกิดมายังไม่เคยทานผัดไทยก็มีนะฮะวันนี้เปิดใจลองทานฮะเปิดใจนะฮะ กล่อมมากนะฮะ หมูเอ่อกากหมูนะฮะทอดใหม่ๆ อ่าคนยังไม่เคยทานนะฮะเปิดใจลองนะฮะ บางคนอายุจะสามสิบแล้วยังไม่เคยทานผัดไทยก็มีนะวันนี้เปิดใจลองดูนะฮะ ผันไฟหูฟูแห้งแห้งสี สุดยอดเลยเจนี่ไฟบ่ค่อยฟูเลย
ผัดไทยนะจ๊ะสั่งได้จ้ารอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เปิดใจลองทานดูฮะ
ผัดไทยผู้ว่านะคะ
รสชาติแท้ๆผัดไทยนะฮะรสชาติของคนภาคกลางนะฮะแต่ว่าคนไทยทุกภาคสามารถทานผัดไทยได้นะฮะ รสชาติผัดไทยแท้ๆมีจำหน่ายอยู่ทุกภาคนะฮะ บางคนอายุจะสามสิบแล้วยังไม่เคยทานเลยฮะเกิดมาไม่เคยทานผัดไทยจริงๆนะฮะ ต้องเปิดใจลองทานดูสักครั้งนะฮะจะได้รู้ฮะ บางคนอายุจะสามสิบแล้วยังไม่เคยทานผัดไทยเลยต้องรู้นะฮะต้องทานลองทานดูนะฮะ ไม่ได้แพงมากมายนะฮะผัดไทยนะ
ด้านหลังสั่งได้เลยจ้ะสั่งไว้ได้จ้า เอากี่ห่อคะสองห่อจ้าสามจ้า ห่อค่ะ
ไม่ติดกันไม่กอดกันเป็นก้อนนะฮะ เพราะผมเขย่าให้ออกจากกันหมดเลยนะฮะ เขย่าเส้นให้ออกจากกันนะฮะไม่ให้ติดกันนะฮะ
ผัดไทยนะคะผัดไทย
สองร้อยจานนะวันนี้ฮะขายแค่สองร้อยจานนะฮะ เมื่อวานขายไปร้อยแปดสิบนะฮะวันนี้ขายสองร้อยนะฮะ
กี่กล่องดีคะ ค่ะได้จ้ะต้องคู่นะ
โอ้โหปวดแขนฮะ หนักมาก อ่าเร็ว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 ของอร่อยร้านนี้เลยจ้า ร้านนี้อร่อยตัวจริงเสียงจริงเลยจ้า ร้านนี้อร่อยตัวจริงเสียงจริงเลยฮะ
ผัดไทยนะคะผัดไทยผู้ว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านผัดไทยผู้ว่า เก้าสิบ นะคะ จะบอกว่าคนลุมเยอะมากค่ะ ดูเลยต่อคิวเยอะมาก แล้วผัดไทยหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขอไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ นี่เราตามกลิ่นมาเลยนะคะเนี่ยหอมมาก
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นี่ใส่มะนาวด้วย
ครับมะนาวสดๆนะฮะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ
มะนาวแพงนะฮะช่วงนี้มะนาวแพงมากฮะแต่ต้องใส่นะฮะเพื่อความหอมนะฮะเพื่อความหอมรสชาติแท้ๆของผัดไทยนะต้องใส่มะนาวนะใส่น้ำส้มหรือใส่อย่างอื่นไหมฮะมะนาวมะขามเปียกขาดไม่ได้ฮะผัดไทยนะฮะ
ขออนุญาตทักทายนะคะ ขออยู่อยู่กับใครคะ
ใช่จ้ะ อ๋ออยู่กับแฟนฮะอยู่กับแฟนสองคนฮะ
<laughs> ขอขอทราบชื่อเจ้าของร้านก่อนค่ะ
อ่าผม ชื่อเดียวนะฮะชื่อเดียว
อ๋อพี่เดียวนะคะเป็นฝรั่งหรือเปล่าคะเนี่ย
ณรงค์เดชแสงพรายนะฮะ เป็นลูกครึ่งฮะลูกครึ่ง
โอ้เป็นลูกครึ่งนะคะ เพราะว่าดูจากนี่นี่หน้าฝรั่งเลย
ฮะ เมื่อก่อนเปิดร้านอาหารสองร้านนะฮะก่อนโควิดนะฮะ
ค่ะ
เส้นเก่าเก้าศูนย์กับเดลากูนนะฮะ
แล้วที่มาของคำว่า
เด็กเสิร์ฟสามสี่สิบคนนะฮะ
ผัดไทยผู้ว่า เก้าสิบ นี่คืออะไรคะ
อ่าพี่สาวไปผัดในจวนมาเมื่อหลายสิบปีแล้วฮะเป็นยี่สิบสามสิบ
อ๋อเป็นสูตรมาจากในจวนผู้ว่าใช่ไหมคะ
ไม่ฮะพี่สาวผมไปผัดในจวนจริงๆแล้วพี่เขยเป็นคนภาคกลางฮะ แม่พี่เขยเป็นคนชอบทำกับข้าว
อืม
สอนให้เยอะมากฮะแม่พี่เขย
ทุกคนค่ะจะบอกว่ามันน่ากินมากๆเลยมาดูใกล้ๆค่ะฉ่ำมาก
สอนให้พี่สาวผม
แล้วจะบอกให้ว่าแต่ละกล่องเนี่ย มีกุ้งให้ทุกกล่องด้วยแล้วราคาไม่แพงเลยค่ะ ทุกอ่าทุกกล่องนะสี่สิบบาทนะใช่ไหมคะ กล่องละสี่สิบนะ มีกุ้งทอดให้ด้วยนะคะ นี่ แล้ว เออเขาปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปปรุงเพิ่ม
จะเป็นสูตรของทาง
นี่เสร็จแล้ว เมื่อกี้ยืนดูอยู่
จะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะฮะ
อ่า เมื่อกี้ยืนดูอยู่ว่าแบบเพิ่งจะ ผัดไป นี่กระทะที่สองแล้วนะคะ
ไม่ได้หยุดเลยฮะเป็นสิบกระทะแล้วตั้งแต่เปิดเลยฮะไม่ได้หยุดเลย อ่าแบบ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  ของอร่อยอร่อยร้านนี้เลยจ้ากินแล้วไม่เสียดายตังค์นะฮะซื้อไปทานแล้วไม่เสียดายตังค์นะฮะ ซื้อไปแล้วทานแล้วไม่เสียดายตังค์เพราะเราทานจนหมดนะฮะไม่ต้องเอาไปทิ้งนะฮะ ไม่ต้องไปนั่งจมนะฮะซื้อของร้านนี้ ไม่ต้องไปนั่งบ่นเลยนะว่าโอ้จะเป็นบทเสียเสียดายเงินเลยร้านนี้การันตีความอร่อยเลยนะฮะ ไม่อร่อยนะฮะถือมาคืนเลยนะมีแต่กล่องก็ได้นะฮะถือมาคืนแล้วฮะบอกว่าไม่อร่อยนะฮะ ถ้าบอกว่าไม่อร่อยถือมาคืนเลยจ้ายินดีคืนเงินให้เลยจ้าไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะพูดจริงๆนะฮะ เราคนอุดรนะฮะ ศุกร์เสาร์ขายอยู่คนเดินนะฮะใต้ป้ายสาธารณสุขอุดรนะฮะ ซื้อของอร่อยไปทานแล้วไม่เสียดายตังค์นะฮะ ซื้อของอร่อยไปทานแล้วไม่เสียดายตังค์เพราะเราทานจนหมดนะฮะ ก็เลยไม่เสียดายตังค์นะฮะถ้าซื้อไปแล้วทานได้สองคำโยนทิ้งฮะนั่นเสียดายตังค์แน่นอนจ้ะ ซื้อไปแล้วเสียดายตังค์แน่นอนนะฮะ ร้านนี้การันตีนะฮะความอร่อยนะฮะ เราทำสะอาดด้วยนะฮะสะอาดนะฮะเราอยู่อุดรบ้านอยู่หน้ากองบินนะฮะ เราล้างที่บ้านนะฮะของนะฮะไม่ได้เอามาเอาน้ำแถวนี้ล้างนะฮะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่กี่กล่องคะหนึ่งนะคะ
น้ำเรานำมาจากที่บ้านหมดเลยนะฮะ
มีด้านไหนสั่งอีกไหมคะสั่งได้นะคะสองนะคะ
สั่งได้เลยจ้าของอร่อยด้านนี้นะจ้าซื้อไปแล้วไม่เสียดายตังค์จ้า รับประกันเลยจ้าไม่เสียดายตังค์แน่นอนฮะ
ได้จ้าหนึ่งกล่องนะจ้าสักครู่จ้า
ทานของอร่อยไม่เสียดายตังค์นะฮะ
ได้พร้อมกันนะจ้าสักครู่เลยจ้า
ซื้อของอร่อยไปทานนะฮะไม่เสียดายตังค์นะเงินทองหายากครับ ยุบคุณไปชุดด้วยนะฮะ จ้าเมื่อกี้เป็นสองเด้อ
ได้จ้าได้สักครู่นะจ้า
ร้านนี้การันตีความอร่อยนะจ้า กลับมาครับเดี๋ยวใส่ผักแล้วก็ ขายหมด ไหม้หน่อยๆนะฮะจะหอมนะฮะ เวลาไปทานแล้วจะหอมกลิ่นกระทะไหม้นะฮะ สางนี่เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะฮะ เวลามันเย็นแล้วเส้นจะได้ไม่ติดกันนะฮะ เราสางเราโยกให้เส้นไม่ติดกันนะฮะให้เขากระจายออกจากกันนะ ต่อให้เย็นยังไงเส้นก็ไม่ติดกันนะฮะไม่กอดกันนะฮะ
อันนี้นี่คือปรุงให้เสร็จสรรพเลยใช่ไหมคะ
ครับผมปรุงให้แล้วฮะชิมก่อนปรุงนะฮะชิมก่อนปรุงนะฮะ เผ็ดเปรี้ยวมันเค็มเราเติมให้เรียบร้อยนะฮะกลัวอายเจ๊โทษจ้าปวดแขนจ้าไม่ได้หยุดเลย
ว้า เทด้วยเทด้วย
ไม่ได้หยุดเลยพลิกแขนไม่ไหวแล้ว ราชภัฏสามพร้าวอีกสามร้อยกล่องนะฮะอาจารย์คณะครูอาจารย์ท่าน ติดต่อไปให้ผัด วันที่สิบเจ็ดฮะมีอยู่สิบบูธฮะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่มีผัดไทยอย่างนึง
ปกติขายที่ไหนคะ
ปกติขายอยู่ที่บ้านนะฮะแก๊ปฟู้ดแล้วก็ศุกร์เสาร์ก็คนเดินนะฮะอยู่เยื้องกับ
โอ
ป้ายป้าย้สาธารณสุขนะฮะ
ใครที่มาไม่ทันงานทุ่งศรีเมืองนะคะไป
ได้ฮะได้ฮะ
อุดหนุนได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ถนนคนเดินนะคะ
ครับผมศุกร์เสาร์นะฮะศุกร์เสาร์
โอ้ศุกร์เสาร์นะคะไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ขออภัยที่พูดผิด เออต่อเนื่องเลย
อ่าเดี๋ยวขอล้างกระทะแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวติดหน้าร้าน
แล้วถ้าเกิดว่าวันธรรมดาน่ะเอ่อสั่งในแกร็บฟู้ดได้เลยนะคะก็คือว่าผัดไทยผู้ว่าเก้าศูนย์พิมพ์ไปเลย
ได้ครับได้แก๊ปฟู้ดก็จะมี จริงๆผัดไทยผู้ว่านี่จะมีหมูไก่กุ้งหมึก
คะสั่งได้นะคะ
ครบทุกอย่างเลยฮะจะมีหมูไก่กุ้งหมึกในจานเดียวเลยฮะ
นี่เป็นคนอุดรได้เลยใช่ไหมคะ
นั่นคือ ผมคนอุดรฮะ
อ่าขายที่อุดรธานีนะคะ
ครับผม
นี่มาเอ่องานทุ่งปีแรกหรือเปล่าคะ
อ่างานเพิ่งมาปีแรกฮะ ปีที่แล้วขายต้นไม้ฮะ
อ่า
ปีที่แล้วขายต้นไม้ตอนนี้เศรษฐกิจต้นไม้แย่มากฮะซื้อมาต้นละพันเหลือสามสิบบาท
<laughs> เปลี่ยนมาขาย
ฮะเลยนะแต่ผัดไทยนี่สี่ปีห้าปีที่แล้วก็เปิดอยู่หนองใหญ่หนองตูมนะ
ผัดไทย ของกินขายง่ายกว่านะพี่เนาะ
สี่แยก ครับผมง่ายกว่า
วันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณกี่กล่องคะ
งานทุ่งนี่ผมตั้งเป้าไว้ร้อยยี่สิบครับ แต่ว่าไม่เคยพอฮะสองทุ่มฝ่าผมหมดแล้วทุกวัน
ร้อยยี่สิบน้อยไปหนูว่าสักเอาสักพัน
ผมไม่เคยขายผมไม่กล้าไม่กล้า
พันกล่องเลยนะ ไม่กล้าเสี่ยงลองลองดูใช่ไหมคะ
เราไม่กล้าทำมาเยอะฮะอีกอย่างเราไม่อยากให้ของเหลือ
ค่ะ
เพราะของเหลือแล้วมันจะไม่สด
อ่าปีนี้ปีนี้มาแบบลองเชิงดูก่อนนะ
ฮะครับผม
อ่าตั้งเป้าไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนะคะแต่ว่าพีคๆเลยเนี่ย
ฮะ ไม่เคยพอฮะ
ไม่เคยพอจะปาไปสี่ห้าร้อยกล่องแล้ว
เมื่อวาน
ขายแบบจำกัดด้วยนะ
เมื่อวันที่สิบก็ขายไปร้อยสองร้อยร้อยแปดร้อยเก้าสิบกล่องฮะ เพราะว่ากุ้งหมดกุ้งนับมาร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวแล้วยังมาผัด
อืม
แบบไม่มีกุ้งอีก
ค่ะ อ่ามาดู
อันนี้ขายกี่ชั่วโมงครับ
ไม่ใส่กุ้ง เราก็คิดฮะ
ขายกี่ชั่วโมงครับ
ก็ขายหกโมงเย็นถึงสองสามทุ่มฮะสองทุ่มฝากก็หมดแล้ว
โอ้โห
สองชั่วโมง
ฮะร้อยกว่าเลยล้างฮะล้างแขนหมด
นี่เรามาขายเอาชื่อเสียงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขายถูกมากจริง
ก็ ของเรา ของเราเป็นคุณภาพด้วยนะฮะกุ้งเราก็ซื้อหกสิบตัวโลนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
กุ้งหกสิบตัวโลนะฮะอย่างน้อยๆนะฮะ
ที่จริงแบบว่าผัดไทยกุ้งสดเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะ
ใช่ฮะ
อันนี้ขายสี่สิบบาททุกกล่องนะคะ
นี่เป็นงานประจำปีด้วยฮะ
อ่ามาดูใกล้ๆค่ะมาดูดีกว่า
ไปดูใกล้ๆเลยฮะ ของเรารับประกันความสะอาด
นี่นะคะกล่องละสี่สิบบาทมีกุ้งให้ด้วย
ตรวจสอบน้ำซุปด้วยนะครับ รสชาติอร่อยฮะรสชาติของคนภาคกลางแท้ๆฮะ แต่คนทุกภาคสามารถทานผัดไทยได้ทุกคนนะ บางคนอายุจะสามสิบสี่สิบนะเกิดมายังไม่เคยทานผัดไทยก็มีนะวันนี้เปิดใจฮะเปิดใจลองทานดูนะฮะ รสชาติของเราเราบอกเลยฮะรสชาติผัดไทยแท้ๆนะฮะ
ขายไม่ทันนะคะคนมาตลอดเลย
ที่ร้านค้าอย่าลืมนะ แกเดินมาสองรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมผัดให้ก็ได้
นี่นะคะผัดไทยสี่สิบบาทมีกุ้งด้วยสามตัวจุกๆไปเลยนี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะข้างหน้าเนี่ยเขาจะโรยถั่วด้วยนะ โอ้ฉ่ำมาก อืม ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย ครับหมูบอกว่า ทอดวันต่อวันเลยนะคะ อร่อยอ่ะ มีเปรี้ยวหวาน แต่เขายังไม่น่าใส่พริกนะเปรี้ยวหวาน แบบรสที่เราปรุงเลยค่ะ ไม่ต้องไปปรุงเพิ่มแล้วจริง แต่แค่พริกถ้าใคร ชอบแบบเผ็ดๆนะ อร่อย ผัดไทยผู้ว่าเก้าศูนย์นะคะ ขายที่ถนนคนเดินด้วยนะ วันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ แล้วงานทุ่งศรีเมืองเนี่ย แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองธันวามาอุดหนุนได้นะ
อร่อยอร่อยร้านนี้การันตีความอร่อยเลยจ้า
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย
ร้านนี้การันตีความอร่อยเลยนะจ๊ะ
นี่เลย